ชนะแล้วโว้ย ปลื้มจิตร์โพสต์ประโยคเด็ด หลังสาวไทยทุบเยอรมนีศึกเนชั่นลีก ปลื้มจิตร์ถิ่นขาวนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย โพสต์ประโยคเด็ด ผ่านโลกโซเชียล หลังสาวไทยผงาดทุบเยอรมนีสำเร็จในศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะเยอรมนีไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด แบบบับเบิ้ล สัปดาห์ที่ สี่ นัดที่ สิบ ที่เมืองริมินี ประเทศอิตาลี เมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการเก็บชัยชนะนัดแรกของสาวไทยในศึกเนชั่นลีกครั้งนี้ หลังจบเกมปลื้มจิตร์ถิ่นขาวนักดักตบขวัญใจชาวไทยที่ทำไป สิบห้า คะแนนในเกมนี้ โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นแล้วโว้ย หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับและนักกีฬาไทยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างมากมาย รวมถึงเอิร์ธพุทธิตาสุภจิตรกุล ทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย สองนักแบดมินตันหญิงทีมชาติไทย และสารัชอยู่เย็นกองกลางทีมชาติไทยเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐสปอร์ตค่ะ